สวัสดีครับ อยู่กับผมมาโอเหมือนเดิมนะฮะวันนี้ต้องไปเที่ยว EP ที่ 4 นะครับ อยู่ที่อุทยานภูลังกานะฮะถ้ำนาคีนะครับ ไป ตอนนี้บ่าย 2นะฮะ เมื่อกี้ไปเจดีมาเสียเวลานิดนึงนะครับวันนี้ แต่ตอนบ่ายคนก็เยอะนะ มาเป็นแบบเป็นทัวร์ก็มีทุกคน ได้เดินขึ้นแล้ว สวงหน่อยเมื่อกี้ ส่งจากเมื่อกี้นิดนึงนะครับ กับบรรยากาศ ชิวๆไปวันนี้ <laughs> ค่อยๆเดินไป ไม่งั้นก็จะไม่ไหว โอเคเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศระหว่างทางนะครับ พนักงานเรา พี่ไกด์ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อออมค่ะ
ทางอุทยานต้องบังคับให้ไกด์ขึ้นมาด้วยไหม
ต้องบังคับทุกกลุ่มค่ะ
อ๋อแล้วเส้นทางมีบันไดไหมพี่
มีค่ะ จะมีบันไดช่วงเส้นทาง300 เมตร
ครับ
จะสลับกับบันไดไปเรื่อยๆ
ฮะ
แล้วก็จะมีดึงเชือกขึ้นช่วงเสียนที่9
ครับขึ้นไปนี่ประมาณกี่ชั่วโมงพี่
2-3 ชั่วโมงค่ะรวมไปกลับ
รวมคือ ข้อมูลประมาณนี้นะครับงั้นทุกคน จุดแรกนะฮะ ตรงนี้ พร้อมกันไหม ไป บรรยากาศเย็นนะครับเดินเข้ามาก็รู้สึกเย็นนะฮะไม่ว่าจะเป็นถ้ำนาคานะฮะถ้ำนาคีหรือว่าเจดีตรงนั้นนะฮะที่เราไปมาใน EP ที่แล้วนะครับ ก็
น้ำที่เขาบอก
อะไรอ่ะ
น้ำที่เป็น
อ๋อ วันนี้คนค่อนข้างที่จะมาเยอะนะฮะบางกลุ่มก็ได้ลงไปแล้วเราเพิ่งขึ้นมาตอนประมาณบ่าย 2เดินตามไกด์ไปเหมือนเดิมนะครับวันนี้สบายแล้วมีข้อมูลแล้ว
ตรงนี้จะเป็นน้ำตกชั้นที่2ค่ะ ชื่อว่าน้ำตกผาสวรรค์ ทางที่เราผ่านเราจะผ่านน้ำตกทั้งหมด3ชั้น คือชั้นที่2ชั้นที่3แล้วก็ชั้นที่4จะมีน้ำช่วงหน้าฝนนะคะ ถ้าเป็นหน้าฝนก็จะเป็นม่านลงมาเลยค่ะพี่
ม่านลงมาเลย
ใช่ค่ะ
อย่างที่ไกด์บอกครับช่วงนี้ไม่ใช่หน้าฝน น้ำเลยไม่มีเราต้องมาในช่วงหน้าฝนนะแต่หน้าฝน มาก็ บ่ตื่น <laughs> มาได้ประมาณ500 เมตรเริ่มออกอาการแล้วทุกคน <sighs> ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วลองไปดูไฮไลท์กันดีกว่าไม่รู้ว่าไฮไลท์จะเหมือนในรูปในอินเทอร์เน็ตหรือเปล่าที่เขาแชร์มากันเยอะๆนะวันนี้เราจะ จัดไป พี่ไกด์ครับจุดไฮไลท์มีกี่จุดครับพี่อยู่นี่
จะมี6จุดค่ะ
6 จุด
ก็คือเสียงที่9 เสียงที่1เสียงที่2เสียง3เสียงที่4แล้วก็มีจุดชมวิว
ครับ แล้วเดินเข้ามานี่ประมาณกี่กิโลถึงหรือกี่ร้อยเมตร
ตรงนี้จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ 1,600 เมตรค่ะ
ครับ
จะทำไปถึงน้ำตกชั้นที่ 3ก็ขึ้นไปอีก300
ฮะ
เมตรจะเป็นเส้นทางธรรมชาติ
เปิดกี่โมงปิดกี่โมง
เปิด6 โมงเช้าค่ะ ปิด3 โมงจ้ะ ขึ้นมาดูพระอาทิตย์ก็ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่
อ๋อ
ต้องมาก่อนตี
อ๋อ
5
ครับแปลว่าสามารถไปข้างบนตอนเช้าได้ใช่ไหมพี่
ได้ค่ะ แต่ต้องต่อเจ้าหน้าที่ข้างล่าง
อ๋อกางเต็นท์นอนได้ไหม
กางเต็นท์ได้ค่ะ แต่ต้องเป็นลานจอดรถข้างล่างค่ะ
ตรงนี้คือทางขึ้นนะครับ ขึ้นทางหนึ่งลงอีกทางหนึ่งนะฮะแต่ก่อนคือขึ้นลงด้วยกัน อันนี้คือพบเสียงที่9ฮ่าอยากรู้ใช่ไหมล่ะจะเป็นยังไง อันนี้คือเส้นทางธรรมชาติแล้วนะครับเมื่อกี้คือเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะฮะ อันนี้คือของจริงแล้วนะครับทุกคนเข้าป่าแล้วนะฮะ เดินระมัดระวังกันด้วยนะครับ
โอ้โหทาง
เดี๋ยวให้ดูทางนะ มีรากไม้เต็มเลยฮะ
ป้องกันเหงื่อได้
เรามาในช่วงเย็นนะทุกคน พี่ครับอันที่มันเป็นรากไม้ที่เหมือนในรูปนี้อะครับมันอยู่ตรงไหนพี่
จะอยู่บนถ้ำค่ะ จะอยู่ตรงหน้าถ้ำก่อนเข้าถ้ำค่ะ
อ๋ออีกไกลไหมพี่จากตรงนี้
อีกประมาณ100 กว่าเมตรค่ะ
อ๋อโอเคครับลองไปดูครับ
ค่ะ ตรงนี้จะเป็นต้นยางแดงนะคะ อายุประมาณ200 กว่าปีค่ะ
ยางแดง
เนื้อไม้จะเหมือนกับเนื้อไม้ตะเคียนนะคะ
ต้นใหญ่
ทางข้างหน้าจะเป็นน้ำตกชั้นที่ 4 นะคะ เราจะแวะการถ่ายรูปที่น้ำตกชั้นที่
ครับ
4 ก่อน เพราะว่าเราจะไม่ย้อนกลับมาทางนี้แล้ว
ครับไปทางเดียวเลย
ใช่ค่ะ
ทุกคนลองไป บันไดเป็นอย่างนี้นะ เดินระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ อาจจะมี ตกล่องขาพลิกได้ โหมาแล้วทุกคนเริ่มมาแล้วฮะ เห็นความสว่างแล้วนะครับ มาแล้วนะฮะ เป็นบันไดเหล็กนะครับเป็นราวเหล็ก โอ้โหข้างบน โอ้โหทุกคน โอ้โหสวย เอาแล้วฮะเอาแล้ว เริ่มใกล้เข้าแล้วนะฮะ วันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะ เพลียร่างนิดนึงนะฮะเพราะว่าทั้ง JD นะฮะแล้วก็มาถ้ำนาคีต่อนะฮะ ฝากทุกคนนะฮะกดไลค์กดแชร์กดซับให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบนี้มาเรื่อยๆนะ ตรงนี้ต้องรอดนะครับ ค่อนข้างที่จะต่ำหน่อย สำหรับทางตรงนี้นะครับเป็นทางดึงเชือกนะครับต้องดึงเชือกเพื่อให้เราขึ้นไปได้นะครับไม่รู้จะพูดยังไงเว้ยเมื่อย มีคนท้อนะ ดึงประคองตัวเอง คลิปนี้จะไม่ไปพากนะ เพราะ เอาแบบเรียวๆสดๆเนี่ย ค่อยได้เห็นว่ามันเป็นยังไงนะครับ พี่ครับ <laughs> ไต่เชือกกี่เมตรนะพี่ ไต่เชือกประมาณ100 เมตรนะจ๊ะไต่เชือกขึ้นมานะฮะ มีตะพูนอ้วนมานี่ แนะนำเอาถุงมือมาด้วยนะ สำหรับใครที่เจ็บมือง่ายหรือมือบางนะ จะตกอยู่แล้ว โอเคสำหรับตรงนี้นะครับเป็นหน้าผานะฮะระวังตกด้วยไม่มีที่กั้นนะทุกคนมันไม่มีที่กั้นนะเราต้องหมอบไปนะฮะแต่ตรงนี้ผมไม่ขออนุญาตถ่ายนะครับอันตรายนะฮะหลังจากที่ ผ่านตัวก้มนั้นมานะฮะหรือว่าตรงหน้าผาตรงนั้นมาเราก็จะมาเจอเสียนที่หนึ่งนะฮะเดินไปอีกประมาณนิดนึงนะฮะจะเจอเสียนที่หนึ่งนะครับแล้วเป็นจุดไฮไลท์ของเรานะฮะดูดีว่าจะเหมือนในอินเทอร์เน็ตหรือเปล่า จุดนี้คือเสียนไฮไลท์นะฮะเสียนไฮไลท์คือเสียนที่หนึ่งนะครับถ่ายรูปตรงนี้ก่อนนะฮะแล้วเราก็จะเดินมาเข้าถ้ำตรงนี้เพื่อไปถ่ายจุดที่สองหรือเสียนที่สองนั่นเองนะฮะ ตรงข้างในคืออะไรครับพี่
ตรงข้างในจะเป็นที่กราบไหว้ขอพรนะคะ ก่อนจะเข้าไปขอพรต้องถอดรองเท้าด้วย ส่วนองค์ที่ตั้งอยู่กลางน้ำตรงนั้นก็คือนาคปกสามเศียรที่ประดิษฐานมาจากประเทศอินเดียค่ะ ส่วนเศียรที่สองจะมองจากข้างล่างตรงนั้นค่ะ จะมองด้านข้างก็ได้
ตามที่ไกด์ว่านะฮะข้อมูลที่ไกด์ว่าเมื่อกี้แต่ว่าผมไม่สามารถถ่ายให้ได้เพราะมันมืดเกินนะครับพี่มีจุดไฮไลท์อีกไหม
ก็จะมีเศียรที่สามแล้วก็เศียรที่สี่ตอนขาลงค่ะ
ครับผมอ่ะตรงนี้เราไหว้ตรงนี้ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เราจะไหว้ตรงนี้ก่อน
ครับผม โอเคงั้นเราไหว้กันตรงนี้ก่อนแล้วกันขอพรกันก่อนแล้วกันนะครับขออนุญาตไปขอพรก่อนเด้อ ครับทุกคนเดี๋ยวผมพามาดูสิ่งมหัศจรรย์นะฮะ เป็นสิ่งที่เหมือนงูมากนะฮะทุกคน อย่างที่บอกครับทุกคน เหมือนงูมากเลยทุกคน มากลางคืนนี่โห ดูขลัง ดูศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เย็นมากข้างบนทุกคน พี่ไกด์เรานะฮะ พี่ออม <laughs> นี่ก็ทีมงานเรา ต่อไปไปเสียงที่ ครับผม ไปลุยเสียงที่3กันทุกคน จุดไฮไลท์เสียนที่3นะครับ หัวนาคีที่3ตรงนี้ก็อินเทอร์เน็ตแชร์มาเยอะแยะมากมายเลยฮะสุดยอดครับวันนี้ บันไดสูงๆทั้งนั้น แต่วันนี้คุ้มนะครับ ทั้งเหนื่อยทั้งคุ้มแล้วก็รู้สึกศักดิ์สิทธิ์มากทุกคนรู้สึกเหมือนมันสายมูอ่ะทุกคน ผานาคีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผานาคีจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนนี้นะครับ เราได้เดินทางกันมาจะจบแล้วมาถึงจุดชมวิวของถ้ำนาคีแล้วนะครับ ดูหน่อยซิว่าข้างบนจะสวยแค่ไหนนะ จุดชมวิว เดินไม่ทันไกด์ <laughs> จุดชมวิวนะฮะ โอ้โห สวยนะ ตอนนี้นะครับ เราก็ถึงจุดชมวิวแล้วนะฮะ ฝั่งนี้เป็นนครพนมนะครับ วันนี้เราก็ถึงจุดสูงสุด2ที่นะฮะ ทั้งเจดีย์แล้วก็ถ้ำนาคีนะครับตอนนี้นะครับเราอยู่จุดชมอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ ฝั่งนู้นเป็นนครพนมนะครับ มีคนเยอะแยะมากมายเลยวันนี้ ครับ วันนี้มีคนมาเยอะมากนะฮะ ทั้งฝั่งนี้แล้วก็ ฝั่งนู้นนะฮะ ครับแล้วผมพาไปดูครับ ฝั่งนู้นนครพนมนะฮะ นครพนมเป็นเมืองของนครพนมนะฮะ อันนั้นน่าจะอีกลูกหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร ตรงนี้คือเมืองบางบทนะครับ วันที่ 16 นะครับ วันที่ผมมาคือเปิดให้เข้าให้ชมเป็นวันแรกนะฮะ โชคดีมากทุกคน ดูสิ